ผู้ชายมาแล้วมารับมารับของกำนัน
แทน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 แท
มาบอกว่า
น
ถ้ามีคนกดหัวใจให้ถึงสิบล้านอ่ะ
เธอหันไป
เอาให้ได้
อ่า
เดี๋ยวสิวะ ดูน้องพี่ทำหน้า
ทำอะไรกันนะป้าพ่อมา
คือยังไงนะสิบล้านแล้วยังไงนะ
สิบล้านเนี่ยป้าปุ๊กหอมแก้มพ่อ
ฮะ ไม่ใช่ละ นี่ทุกคนสิบล้านนะคะมามีจะหอมแก้มพี่บีม
เขาจะไม่เขาจะเลิกกดไลค์นะเขาบอกว่าแบบ
กดไลค์นะเขาบอกว่าแบบ พี่ปุ๊กอะเออ
ฉันไลฟ์สองเครื่องเลยนะ
นู่นพ่อพ่อนั่งอยู่ตรงนู้นนะคะอ้าวพ่อพ่อเช็ดหน้ารอหรือยังอะ
เช็ดหน้าละ
เดินมานี่เลยนะเดินมานี่มานั่งข้าง
เก้าล้านเจ็ดเฮ้ย
ลูกอะงง
น้องพี
แล้วสิบล้านฉันได้อะไรฉันถามจริง
น้องพีถ้าสิบล้านมามีจะหอมพ่อพ่อมาพี่โอเคไหม
มันไม่งงอ่ะ
แล้วอะงงอะไรลูก
มันไม่งงว่า
ทำอะไรกันใช่ไหม
ว่าว่าว่า
อุ้ยการันแปดแล้วนะ
ว่าใครพูดกันอ่ะ
เดี๋ยวจังหวะสิบล้าน
พูดอะไรกันอ่ะพูดอะไรกันนะพี่งงเลย
เก้าล้านเก้าแล้วอะ
พูดอะไรกันหมามี
สิบแล้ว เก้าล้านเก้าโอ้สิบแล้ว
แล้วไงอะ
มานี่มานี่เซ็นหน้ายัง
ได้อะไรต่อ
หอมแก้มพี่บีมไง
เฮ้ยสิบล้านแล้วแล้วไงอะ
พูดอะไรกันเสียง
เฮ้ย
TikTok
ดัง
มันสิบล้านแล้วมันยังไงต่ออ่ะ
ไงอะ เออ แล้ว TikTok ไงอะ
มามีพูดอะไรมามีพูด
TikTok หลอกฉันหรือเปล่าเนี่ย
ก็อยู่เนี่ยเป็นยอดนิยมอันดับ 68 อ่ะ
อะไรเสียงดังจังเลยมามีมามีพูดอะไรเสียงดังจังเลย
เป็นลีก D สอง number four คืออะไรวะ
มามีคะไม่เป็นรู้จังเลยมามีพูดอะไรจัง
ตั้งแต่สีมันพูดอะไรอ่ะ
มามีพูดอะไรมาเสียงดังมากเลย
อุ้ยคนดูจะหมื่นแล้วอะ
ฮะ
จริงป่ะ คนดูจะหมื่นแล้วอะ
อ่ะเดี๋ยวรอคนดูหมื่นหนึ่งเดี๋ยวเดินไปหอมแก้มเลย
จริงด้วยมามีพูดอะไรมามีเสียงดังมากเลย
พี่ออยปกติเราไลฟ์ไม่มีเพียงดับนะอันเนี้ยไลฟ์ยอดนิยมอยู่อันดับ65นะในในร้อยนี่
ใช่
มามี
คือเยอะมาก
นี่คนดูถึงหนึ่งหมื่นแล้วทุกคนดูค่ะ
นิสัยโอข้างขวา
นู่นค่ะ
บีมบีมเดินมานี่เร็วเร็วมาเข้ากล้องเร็ว
ไอ้ขวามืออะสมบัติคืออะไร
บ้าเอ้ยยอด
ต้องสามสิบล้านจะได้ดูที่หนึ่ง
สมบัติพร้อมใช้งานคืออะไรลูก
เอาละทุกคน
ผู้ชายมาแล้วมารับมารับของกำนัน
แทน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 
มาบอกว่าถ้ามีคนกดหัวใจให้ถึงสิบล้านอ่ะ
เธอหันไป
เอาให้ได้
ไอวาด้วยไอวา
วันนี้ต้องเอา
อ่า
เดี๋ยวสิวะ ดูน้องพี่ทำหน้า
ทำอะไรกันนะป้าพ่อมาทำอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรไม่รู้เลยอะ
ฮะ
ผู้ใหญ่กำลังทำอะไรกันอยู่ ผู้ใหญ่กำลังทำอะไรกันอยู่
พ่ออยากทำงานไงลูก เฮ้ย นี่ไงกิฟต์มาแล้วกิฟต์แอบมา
เพราะว่าแค่แกล้งมามีมันมาแกล้งมามีเลย
คืออะไร กิฟต์
อ้าวไหนอะไม่เห็นมามีหอมเลย
ใส่รู้ อ่ะมาเดอร์คืออะไร
เอาไหนอะเดี๋ยวคนดูเขาหงอยหมดแล้วเนี่ย
ไหนอะรอ
เนี่ยเธอ มีเนี่ยพี่บีมเขาเช็ดหน้ารอแล้วเนี่ย
มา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 เสร็จหน้ายังเนี่ ย
Go away wow
ดูดิแล้วอย่างงี้มันหน้าหอมไหมเนี่ยทำอย่างเงี้ย
ทำอะไรกันนะ
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำอะไรทำอะไรมันรู้เนี่ย
โอ้โห
เร็วเขาว่าทวงกันแล้วเนี่ย
เร็วเร็วเร็วนั่งลงมาดิอย่าทำให้คนดูผิดหวังอุ้ยสิบเอ็ดล้านแล้วอ่ะสิบเอ็ดล้านใจแล้วอ่ะ โอ๊ย
อะไรของเธอเนี่ย
เอา
ของเรา
พี่ออยหอม
อ่าเร็วๆดิ
ดูดูเป็นบุญตา
เร็วๆหอมเร็วดิหอมเร็ว
โอ้ my god เร็ว
กูอยู่มาตั้งหลายปีไม่เคยเจอเร็ว
ๆเร็วๆหอมเร็ว
ขอ
เร็ว
เธออย่าทำให้มันเกินกฎกติกาสิ
หอมพี่เร็ว
เร็วเร็วหอมเร็วเร็วๆสิ
แม่งทำซะอย่างไม่อยากหอมเลย
เร็วเร็วเรื่องสอง
ดูหน้าน้องพีดิ
เร็ว
นั่งดีๆดิทำดูอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย
อ่ะทุกคน
กาดดิ
อ่ะหนึ่งสอง
อย่าให้
ไม่เห็นเลยอ่ะที่รัก
เราได้ยินเสียงอีกนะ
พอ
อย่าให้เราไม่ได้ยินเสียงอีกนะ
โห
หอมดีๆที่ไอ้ใหม่เมื่อกี้นี่คือการทู
อ่ะถามทุกคนทุกคนเห็นไหมคะเมื่อกี้ ทุกคนเห็นไหมคะ แคปแจ๊บแจ๊บแจ๊บกันใหญ่เลยแจ๊บกันใหญ่เลยอะ
เจ็บเจ็บค่ะเจ็บ
แจ๊บกันใหญ่
ไม่นับไม่นับไม่โดนไม่เห็น
เจ็บ
เห็นไหมเห็นไหมอ่ะ
อ่ะไอวาหอมพ่อหน่อยนี่ดูวิธีการที่ถูกต้อง
หมาหอมจริงเลย
มามี
ไอวาหอมพ่อหน่อยจุ๊บหน่อย
จุ๊บก่อนแล้วจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ
จุ๊บก่อน
มามีแต่
จุ๊บพ่อก่อน
จุ๊บก่อนนี่จุ๊บตรง
ว่ามี
ครับ
นี้ก๊อฟ
โอเค
จุ๊บแก้มพ่อสิลูก จุ๊บแก้มพ่อ
จุ๊บแก้มพ่อเร็วๆจุ๊บแก้ม
โอ้
อืม
พ่อก่อน
ทำอย่างไอวาก็ทำได้วาเอาแก้มชนกัน
ไม่ใช่สิ
อัญญามาลูก
เอออัญญาจุ๊บ
เนี่ย จุ๊บที่ถูกต้อง
มี มาพี่ต้องเงียบเพราะว่าเราพี่จะอ่านในนี้
แพ้ใหญ่นะ
โอเคครับ
ไหนมีใครพูดอะไร
มันมีอย่างนี้ไม่กี้โกงอะไรเมื่อกี้หอมไปแล้วจริงๆ
แน่นอน
ไป
จุ๊บพ่อสิอัญญา
อ่านี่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 ดูวิธีการจุ๊บให้ถูกต้อง อ่ะอัญญาจุ๊บพ่อหน่อยจุ๊บพ่อหน่อย
จุ๊บพ่อนะจุ๊บพ่อเร็วจุ๊บพ่อ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บพ่อหน่อย
จุ๊บจุ๊บ
ก่อน
จุ๊บพ่อก่อน
จุ๊บเร็ว
จุ๊บพ่อ
นี่
นี่
ไหนจุ๊บทีหนึ่งทีจุ๊บจุ๊บ่
นี ถูก
ต้องให้ดูเป็นตัวอย่าง
อัญญาจุ๊บก่อนจุ๊บหน่อย
มีคนบอกเอาใหม่เอาใหม่เต็มเลย
นี่ไง
เห็นไหมพร้อมละ
เธออย่าทำหน้าอย่างนี้ได้ไหมมันไม่น่าหอมเลยอ่ะ
เราเงียบไง
อะไรครับ
บีบอกว่าบีบอกว่าเงียบไง
โอ๊ย
เร็วมาก
กิฟเกือบหลุดหมด
เอาล่ะ
อ่ะเร็ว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 หอมเร็วเร็ว
ดู ดูแล้วอย่ามาถามบอกว่าไม่เห็นอีกเข้าใจไหม
แจ๊บแจ๊บนะคะ
เร็ว เร็วเร็วที่รักเร็วเร็ว
เอาล่ะ อันนี้ชัด
ฮะ
น้องอยากให้มันมีเงียบอ่ะ
เร็ว
โอ้น้องพีมานี่มาเราอะ
โอเคโอเค น้องพีเคยเห็นพ่อพ่อกับหมามีจุ๊บกันไหม
เดี๋ยวสิ
มานี่มา
โอ๊ยบีมาอยู่เฉยๆแค่ป่านนี้มันก็เสร็จไม่ได้
เอาล่ะหนึ่ง
อย่าเล่นได้
ตีเลยนะ
อย่าเล่นไป
แล้วแล้ว
ทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ ทำไมเศร้าขนาดนี้
จะหันมาตีปากเลยนะ
อ่ะ
โดนฮะแล้วเดี๋ยวบอก ไม่เห็นอีกไม่ทำซ้ำอะนะเอาแบบอัญญาเลยนะ หนึ่งสองสามเหมือนอัญญา
จะยากไอ้ตรงไหนเนี่ย
ขาน ไปแล้วเลิกไลฟ์
โอ้ยโอเค
เลิกเลยเหรอ
แหมหมื่นสามมากันใหญ่เลย
โอ้มาหมื่นสามให้ไลฟ์ต่อไลฟ์ต่อ
เขาบอกว่าจะสิบสองล้านแล้ว
ไลฟ์ต่อเร็ว
อุ้ยจะสิบสองล้านแล้วจริงๆแล้วดีไหมคะ happy ไหมคะ
ฉันกลัวมากเลย
โอเค ทุกคนพอนะ
โอเคคำว่าไม่เห็นหายไปแล้ว
เออ ไม่เห็นหายไปแล้ว
ได้สนใจแล้วนะ
เต็มเหมือนกันปะ